ท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแจกคำคมให้นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมาแจกคำคมอย่างที่บอกนั่นแหละ จะบอกช่วยจะบอกอะไรซ้ำๆเนาะ มา เดี๋ยวเราจะเขียนให้ทุกคนดูนะคะ มาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาที่เขียนก่อน อันไหนเว้ย เขียนอักษรนี่ไง เขียนตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเอายาวๆเลยนะคะ มากขึ้นหน่อย ทุกคนเราเพิ่งโกรธกับซินนี่มานะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้นั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะไม่พูดนะคะ ทุกคน ซากุระ โอเคค่ะ วันนี้มาแจกคำคมแค่สามก่อนนะคะ นี่ค่ะคือคำคมนะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวหนังสือให้นะ ขนาดเอาแบบใหญ่ๆ ให้นะคะ เออ ไม่ได้ มันใหญ่ โอ้ มันใหญ่ได้แค่นี้ทุกคน ไม่งั้นมันจะตกเฟรมไปเลยอะ เนี่ยมันได้แค่นี้ทุกคน ไม่งั้นมันจะตกเฟรมไปเลยค่ะ ไม่งั้นก็ต้องเอาแบบเดิมค่ะทุกคน ไม่งั้นมันจะแตกแถวอย่างเงี้ย อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน อ่ะ เราจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้เป็นสีดำเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีขาวนะคะ คราวนี้เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นเนาะ ไม่เอานะคะ เอาเป็นสีขาวนั่นแหละ อย่าเว้นช่องว่างเยอะ เอาติดกันไปเลยค่ะ โอ้ ไม่ได้ เอาประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเคค่ะ นี่นะคะคำคมที่แจกให้นะ เอาไปใช้จีบคนที่รักได้นะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาแจกคำคมแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อู้ 10 นาทีละ บ๊ายบายค่ะ รักนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบุย